สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าเราสามารถเผาแร่เพื่ออัปเกรดแร่ได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนซึ่งการเผาแร่นะคะ จะต้องเผาในแคมป์ไฟเท่านั้นนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ขวัญก็มีภารกิจให้กับตัวเองนะคะ นั่นก็คือเราจะต้อง craft ชุดเพชรแบบเต็มตัวนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เพชรแบบครบเซตนั่นเองค่ะทุกคนโอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ทุกคนว่ามันจะเผาแร่ยังไงนะคะมา เฮ้ยโห ทุกคนเรามาเกิดที่ไหนกันเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะโหโคตรลึกเลยทุกคนแต่ว่าข้างล่างมี iron ด้วยอ่ะน่าสนใจโอเคขอเก็บอาหารก่อนค่ะ เบอร์รี่เบอร์รี่เต็มไปหมดเลยหุยหุยที่นี่ที่ไหนอ่ะหุย หุยโห ทุกคนว้ายที่นี่มันแคมป์โจรว้ายอย่ายิงหนูค่ะอย่ายิงหนูค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเฮ้ยพี่รู้แล้วค่ะทุกคนภารกิจเสริมของพี่ขวัญนะคะ ก็คือเราจะต้องมาจัดการแคมป์โจรให้ได้ค่ะทุกคนดูมันดิเดี๋ยวขอฉันหาของก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอย่ายิงมานะอย่ายิงมานะฉันตัดไม้อยู่นะอย่าคิดจะยิงฉันมา <laughs> โอเคขอจุกหลบก่อนเฮ้ยมันตามมาว่ะทุกคนมันจะเอาพี่ว่ะมันจะเอาพี่อะเนี่ยดูทรงละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอตัดไม้ก่อนเราจะไม่ยุ่งกันเดี๋ยวเราตัดไม้แล้วเราจะ เดี๋ยวจะโดนสักทีนะโอ๊ย แกจะมายิงตูดฉันทำไมฉันเจ็บนะว้ายทุกคนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายลงไปลงไปลงไป มันบื้อจริงๆเลยตัวนี้เนี่ยอ้ายเดี๋ยวจะตายดูก่อน <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วหุยมันโหดเกินไปอ่ะโอ้โห รับไม่ได้คือตอนนี้แบบว่าตัวเราแบบไม่มีอะไรเลยทุกคนแบบล้นมากเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไปแล้ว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 ค่ะ หนูไม่ยุ่งแล้วค่ะหนูไม่ยุ่งค่ะหนูไม่ยุ่ง <laughs> โอ๊ยขอกินก่อนเร็ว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 มันตามมาอีกแล้วค่ะทุกคนมันตามมาแบบตามมาไวมากอุ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอเคฉันจะลงข้างล่างละฉันจะไม่อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ากลัวไม้ไม่พออ่ะเดี๋ยวต้องทำแคมป์ไฟด้วยอ่ะต้องการไม้อีกนิดนึงขออีกท่อนนึงขออีกท่อนนึงขออีกท่อนนึงโอเคไปเราลงแล้วดีกว่าค่ะทุกคนโหดูมันดิดูมันดิยังตามติดชีวิตพี่อยู่เลยอ่ะโอ๊ย โห โหแน่จริงก็ลงมาแค่นั้นโหเจอกันข้างล่างว้ายมีที่ลงแล้วทุกคนซวยละ ซวยละซวยละดูมันตามมาดิดูมันตามมาดิมันยังตามมาอีกนะถ้ายิงโดนนี่จะโกรธนะถ้ายิงโดนนี่จะโกรธนะบอกเลย ยิงโดนจริงด้วยไปตกลงมาข้างล่างก็ได้ค่ะทุกคนโอเคเกือบตายเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังตามอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เหลือแค่2หัวใจ พี่ต้องจุ้งหนีก่อนก็มาดิก็ลงมาดิแน่จริงก็โดดลงมาดิ <laughs> โดดลงมาก็ตายแค่นั้นน่ะโอเคมาครับเดี๋ยวเราจะ ครับโต๊ะครับกันก่อนค่ะทุกคนเราต้องรีบอัปเกรดเลยค่ะทุกคนไม่งั้นบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้โอเคอัปเกรดอัปเกรดอัพเรียบร้อยก็ขุด iron เลยแล้วกัน เราต้องเผาแร่ให้กลายเป็น iron ingot ก่อนนะคะทุกคนถึงจะสามารถเอาไปใส่ในแคมป์ไฟได้นั่นเองนะ โอเค ได้เตาเผาแล้วเราต้องแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าข้างบนมันอันตรายมากเลยอะ แต่ว่าเราต้องหาถ่านนะเนี่ยเฮ้ยอ๋อนี่ไงถ่านเจอแล้ว นี่ตรงนี้ค่ะทุกคนโอเคเผา iron กันนี่เผาไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำแคมป์ไฟกันดีกว่านะคะทุกคนแคมป์ไฟต้องใช้ stick ด้วยนะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนไม้3ท่อนนะคะ stick วางให้แบบนี้แล้วก็ ถ่านครับผมนี่ได้แคมป์ไฟมาแล้วค่ะทุกคนโอเคได้แคมป์ไฟมาแล้วเราก็จะวางแคมป์ไฟตรงนี้เลยนะครับ เราก็รอ iron เผาให้เสร็จนะคะทุกคนโอ้ยหิวอ่ะขอสัก4อันค่ะทุกคนเพราะว่ามันสามารถเผาได้4อันนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องทำโล่ด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิงใส่เราเนาะโอเคตอนนี้นะคะเราก็ได้ iron ingot มาแล้วค่ะทุกคนเราจะทำการเผาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะคะทุกคนวางไว้แบบนี้เฮ้ย ปกตินะคะแคมป์ไฟนะคะจะต้องใช้เป็นอาหารนะคะทุกคนในการเผานั่นเองนะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเวอร์มากนี่ค่ะทุกคนเราก็จะได้เป็นทองมานั่นเองนะคะนี่ Gold Ingot นะคะเราก็เผาไปต่อค่ะทุกคนเผาเพื่อทำการอัปเกรดไปต่อนะคะอุ้ยติดไฟค่ะเมื่อกี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนไฟลวกค่ะเผาทองจะได้อะไรคะทุกคนคิดคิดติ๊กตอกติ๊กตอกเผาทองได้อะไรนะ เผาทองได้อะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกเผาทองได้เพชรนะทุกคนเวอร์ไปเปล่า <laughs> โอ้นี่เป็นไงทุกคนเห็นป่ะโหวิธีการหาเพชรแบบง่ายๆนะคะแบบง่ายสุดๆเลยนะคะทุกคนโอเคเราเผาเพิ่มไปก่อนนะคะภารกิจของเราก็คือชุดเพชรเต็มตัวอุปกรณ์เพชรนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสู้กับไอหมู่บ้านโจรนะคะทุกคนหมู่บ้านโจรอะบอกเลยว่ามันโหดนะเนี่ยหมู่บ้านโจรอะ ก็มาดิครับโอ้โหเผาแบบรัวๆเลยนะคะทุกคนเฮ้ยตอนนี้เหมือนว่าเราจะหิวอะ อาจจะต้องขึ้นข้างบนน่ะไม่มีอะไรกินเลยเผาไปฮะเผาไปฮะ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะยังไม่พอนะคะทุกคนเราอาจจะต้องหาของเพิ่มแล้วเนี่ยต้องหา iron เพิ่มนี่มาขุด iron เพิ่มก่อนโอเคเผาต่อไปฮะแล้วก็เรามาเผา iron ตรงนี้ด้วยเพชรจงมาเพชรจงมา อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่อยากรู้ค่ะทุกคนว่าเราสามารถเผาเป็น netherite ได้เปล่า ได้ค่ะทุกคนสามารถเอาเพชรไปอัปเกรดเป็น netherite ได้นะดูซิเดี๋ยวมันจะได้ netherite มาครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเผานานนะเนี่ย netherite เผานานจังเฮ้ยได้จริงวะเนี่ย หรือว่าหลอกดาวหรือเปล่าเฮ้ยได้จริงค่ะทุกคน netherite ingot แบบไม่ต้องลงนรกอะค่ะทุกคน <laughs> โคตรเวอร์เวอร์จริงทุกคนเวอร์จริงเวอร์มากโอเคเผาไปฮะโอเคตอนนี้พี่ก็มี diamond 10แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นชุดเกราะเพชรก่อนเลยแล้วกันนะคะมาใส่ชุดไปก่อนเลยแล้วก็เผาทองต่อนะคะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน netherite เราไม่ได้ใช้นะคะทุกคนอาจจะเอาทำเป็นที่ขุดก็ได้นะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ใช้ไม่ต้องทำหรอกเพราะว่าภารกิจของเรามันแค่เพชรอะเนาะ แล้วทำแค่เพชรเท่านั้นพอโอเค โอ๊ยมีความหิวค่ะทุกคนโอเคต่อไปเป็นหมวกแล้วกันนะคะนี่ได้หมวกแล้วฮ่าฮ่าหมวกเพชรค่ะทุกคน ใครทำแบบพี่ได้บ้างอะบอกเลยเราต้องหา iron เพิ่มโอเคตรงนี้มี iron วู้ฮู้ มี iron อีกไหมอ๋อนี่ไงมี iron โอ๊ย ตกใจหมดนายมาไงก่อนเฮ้ย ตกกระจุยหมดเลยน่ะนายมายังไงเนี่ยฮึ I am ตกกระจายหมดเลย โอ้ยทุกคนน่ากลัวโอเคทุกคนพี่ว่ายังไงเราก็ตายว่ะทุกคน เอาไงดีโอ้ยแต่ว่าตอนนี้คือไม้ก็ไม่ได้ครบอ่ะ คือแบบจะทิ้งของตรงนี้แล้วไปตายได้ไหมเนี่ย แล้วไปหาอาหารแล้วค่อยลงมาเก็บของก็กระไรอยู่ทุกคนไปค่ะต่อไปเราคะเป็นรองเท้าเลยละกันโอเคได้รองเท้าละยาฮูเผาไปต่อเลยค่ะเผาทำการอัปเกรดไปเลยอยากกินกระดูกได้เลยทุกคนตอนเนี้ยหิวอยากกินกระดูกแต่มันกินไม่ได้ เราไม่ใช่หมาเรากินไม่ได้นะอยากกินกระดูกเลยอะโอ้โหโอ้โหจะตายจะตายเพราะโดนไฟเผาอุ้ยเพชรเข้าตัวเพชรเข้าตัวเผาต่อสิฮะรออะไร เพชรมาสี่เหรออันนี้ทำขวานก็ได้นะนี่ขวานแล้วก็ ที่ขุดนี่โอ้โห อุปกรณ์เราแบบเกือบจะครบเซตแล้วนะคะทุกคน ขาดแค่ที่พรวนทำฟาร์มเท่านั้นก็จะครบเซตอุปกรณ์เรา <laughs> แล้วก็ขาดกางเกง <laughs> ขาดกางเกงอ่ะต้องหา iron เพิ่มมะเนี่ยมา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 เด้งมาเด้งมาเด้งมาโอเค เราต้องไปหา iron เพิ่มค่ะทุกคน มี iron อีกไหมแถวนี้โอ้นี่ไงมันจะยิงเราปะเนี่ยอย่ายิงฉันนะไอ้เจ้าตัวข้างบนน่ะ อย่ายิงฉันปุ๊บฉันตุยเลยนะเนี่ยมาค่ะทุกคนนี่ ตอนนี้นะคะอุปกรณ์ของเราก็ครบเซตแล้วนะคะทุกคนมีดาบขวานเพชรที่ขุดดินแล้วก็ที่ทำฟาร์มนั่นเองนะคะทุกคนต่อไปก็เหลือแค่กางเกงเพชรนะคะที่ยังขาดอยู่นะกางเกงเพชรอุ้ยนี่เราเผาแบบผสมผสานเลยแล้วเนี่ย <laughs> เผาเอาเก็บแบบผสมครึ่งๆทองเผามาจะได้เป็นเพชร iron เผามาจะได้เป็นทองสุดยอดจริงเผาต่อเผาต่อเผาต่อฮะเผาต่อฮะเหลือ iron ไว้หนึ่งนะคะสำหรับการทำโล่นั่นเองนะทุกคน โล่ป้องกันตอนนี้คือแบบว่าบอกเลยว่าขาดอีกหนึ่งค่ะทุกคนนี่อีกหนึ่งนะคะขาดอีกหนึ่งเพชรเราก็จะได้กางเกงเพชรนะคะเราก็แบบครบเซตแล้วทุกคน ชุดเพชรครบเซตบอกเลยโอเคเรียบร้อยค่ะทุกคนทำกันเลยดีกว่านะคะกางเกงเพชรค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนมา เราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วทุกคน เราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วเราต้องไปแล้วค่ะทุกคนเราจะต้องขึ้นข้างบนแล้วหิวข้าวไม่ไหวนะคะหิวไม่ไหวขึ้นยังไงขึ้นตรงนี้แล้วกันต้องค่อยๆขุดต้องวางบล็อกขึ้นไปอะทุกคนไปฮะค่อยๆไปฮะค่อยๆไต่ขึ้นไปค่ะทุกคน เราจะต้องขึ้นไปข้างบนอุ้ยมีเสียงวัวเฮ้ยวัวอยู่ตรงนี้เลยอะไรกันเนี่ย พระเจ้าประทานอาหารมาให้ข้าอย่างนั้นเหรอน้อนวัว อยู่ไหนอะเหมือนจะได้ยินเสียงน้อนอยู่แถวนี้น้อนอยู่ไหนน้อนวัวอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ น้อนวัวอยู่ตรงนี้น้อนวัวอยู่นี่ครับทุกคนผมกลัวตกมากเลยอะ โอ้ยน้องวัวอย่าดันอย่าดันอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมตกลงมาคือไม่มีใครรับผิดชอบเลยนะเข้าใจไหมน้อนนะ น้อนเป็นอาหารของพี่สักทีเถอะอุ้ยโอเคค่ะทุกคนได้มา1ชิ้นนะทุกคนต้องทำการเผาก่อนเราถึงจะกินแบบว่าอิ่มหนำสำราญขอเผาก่อนได้หรือยังโอเคค่ะทุกคนงาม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 ฮู้ อิ่มเลยอ่ะอุ้ยเลือดเด้งแบบรัวๆเลย เลือดเด้งแบบรัวๆเลยครับผมจะได้กลับคืนสู่ข้างบนแล้วทุกคน ตรงนี้มีเบอร์รี่ ขอเก็บเบอร์รี่ตรงนี้หน่อยละกันแล้วดูดิฝนก็แบบไม่ยอมหยุดตกเลยอะตกทั้งวี่ทั้งวันโอเคเราต้องการไม้ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าต้องมาทำเป็นโล่นะเรียบร้อยค่ะทุกคนตอนนี้คือมีโล่พร้อมบวกสุดๆเลยนะ มา อยากจะบวกจริงค่ะทุกคนอยากบวกมากอยากบวกมากไปเลยละกันโอ้โหบวกตอนฝนตกด้วยมันอยู่ไหมเนี่ยนี่เราจะต้องขึ้นตรงบ้านเขาไปนะคะทุกคนเฮ้ยเขาแอบจับโกเลมมาไว้ตรงนี้เหรอเนี่ยแกแอบจับโกเลมมาไว้ตรงนั้นได้ยังไงฮะ นี่แหละนี่แหละฟันหน้าไปทีฟันหน้าไปทีตายไปซะ แกคิดจะมาสู้ฉันอย่างนั้นเหรอเราจะต้องขึ้นเราจะต้องขึ้นเราจะต้องขึ้นบ้านเขา <laughs> เราเป็นโจรในโจรนี่หมู่บ้านโจรแต่เราคือโจรโจรอีกทีหนึ่งเฮ้ยมันขึ้นมาง่ายจังอะทุกคนขึ้นมาก็ได้ไอรอนแล้วก็ไม้แครอทแล้วก็หน้าไม้แล้วก็ลูกธนูก็ขวด EXP เฮ้ย ขึ้นมาง่ายเกินคือรู้สึกว่าฝนมันตกแล้วพวกมันหนีไปไหนก็ไม่รู้อะทุกคนงั้นพี่ขอลองปิดฝนก่อนแล้วกันนะเผื่อว่ามันจะกลับมานะทุกคนมัน easy เกินไปป่ะในการแบบนะเคลียร์พวกมันเนี่ย <laughs> easy เกินไปไหมมาเร็วพวกเราจะหนีออกไปจากที่นี่นะไปเร็ว หนีไปด้วยกัน <laughs> คนหมู่บ้านไปไหนหมดแล้วอ่ะเฮ้ยตอนแรกเห็นเฟี้ยวๆไปไหนหมดแล้วมาเร็วมาเร็วเดินออกมาเย้ทุกคนเราสามารถปลดปล่อยโกเลมออกจากหมู่บ้านโจรได้แล้วนี่ไงจัดการมันเลยถูกต้อง เจ้าโกเลมแกเก่งที่สุด <laughs> แล้วไม่น่ารีบบุกอะเนาะน่าจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกพอรีบบุกแล้วมันไม่อยู่เฮ้ยอันนี้มันเป็นกรงไม่รู้ขังอะไรยังไม่ได้ขังนะตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงก็มาดิเฮ้ยนายนายหรือจะเอานาย <laughs> ชิวๆอะทุกคนได้ธงมาละชิวเกิน น้องวัวขออาหารหน่อยชิวเกินอะครับ ตอนนี้คือแบบว่าเราแบบเป็นคนโหดที่สุดเลยอะเพราะเราแบบสามารถเนี่ยฆ่าได้ละชิวๆอะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเอาจริงปะเนี่ยปักให้ดูเหรอ <laughs> ก็มาดิใครอยากจะมาล่าค่าหัวฉันก็มา โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Minecraft เราสามารถเผาแร่นะคะ เพื่ออัปเกรดได้นั่นเองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามันเป็นการเล่นที่แบบโคตรง่ายเลยค่ะ ทุกคนเพียงแค่เราเผาแร่ iron นะคะ แล้วก็เผาไปเรื่อยๆนะคะ อัปเกรดไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนจนได้เป็นแร่เพชรแร่แบบแร่เพชรแร่ netherite นะคะ ทุกคนคืออะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้ถือว่าภารกิจของพี่ขวัญก็สำเร็จนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ